อุปกรณ์เครื่องเสียงยามเช้าๆนะครับกับโปรโมชั่นพิเศษวันนี้ที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงนะครับ เตรียมส่งมอบงาน packing ต่างๆลูกค้านี่ สินค้ามือหนึ่งมือสองค้าปรับตีนเป็ดก็มาดูมาชมได้ที่ร้านเลยนะครับ รถบรรทุกหกล้ออยากชมอยากดูก็มาชมได้ที่ร้านนะครับ นี่เรามีคัน คันนี้เล็กเราก็ขายครับคันเล็ก นี่ครับกระบะเล็กก็มี คันรถมินิรถตู้ รถตู้ขาวไม่ใช่ครับนี่รถทางร้านตัวนี้ครับ คันนี้ก็ขายครับคันนี้ นี่ครับนี่ เดี๋ยวคันนี้ก็ขาย เป็นกระบะ คันนี้อีโคโดก็ขายครับทะเบียนยังไม่ขาด ขาดสิ้นปีครับอีโคโด พร้อมโครงสองแสนเก้าครับคันนี้เจ็ดเมตรประมาณเจ็ดเมตรสามสิบ ยี่สิบกับสามสิบคันนี้ก็ขายครับ นี่ครับ ประมาณแสนเก้าคันนี้ เอ็น เค อาร์ ร้อยสิบนะครับคันนี้ยาวประมาณสี่เมตรห้าสิบ นี่ครับคันนี้มันสี่เมตรห้าสิบ แล้วก็อีโคโดก็ขายนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ขายเป็นรถตู้ร้าน นี่ก็กำลังเตรียมอุปกรณ์ ไม้อัดอุปกรณ์ต่างๆก็มาชมได้ที่ร้านเลยครับไม้อัดนี่มีเยอะ คันนี้รถทีมงานเพชรทงปุ๋ย <laughs> นี่ครับไม้อัดอุปกรณ์ต่างๆก็มาชมได้ที่ร้านเลยนะครับกำลังปรับโซนใหม่ครับตัวนี้ น่าจะเสร็จอีกประมาณไม่นานน่าจะเสร็จครับโซนนี้ เก็บอุปกรณ์ไม้อัดแล้วก็พิพิธภัณฑ์ของเก่าอุปกรณ์ไม้อัดต่างๆก็มาชมได้ที่ร้านเลยนะครับนี่ครับอุปกรณ์เวที ไม้อัดอุปกรณ์ต่างๆยามเช้าเนี่ยครับ นี่นะครับอุปกรณ์ต่างๆ บรรยากาศด้านหลังโกดังครับ เตรียมอุปกรณ์ ครับ ฝากติดตามทุกโปรโมชั่นของทางร้านด้วยกันแล้วกันนะครับกับโปรดีทีเด็ดนะครับกับชุดเครื่องเสียง นี่รถเคนก็เตรียมขึ้นเครื่องปั่นให้ลูกค้าครับรถเคน เตรียมเครื่องเครื่องปั่นไฟ ลูกค้ามารับตู้ sub bass งาน packing ก็ทยอยเร่ง packing ส่งลูกค้านะครับ นี่ครับ ประมาณกี่โมงแปดนาฬิกากี่โมง
แปดนาฬิกาสี่สิบสองนาทีค่ะ
สี่สิบสองนาทีนะครับวันที่ยี่สิบวันที่เท่าไหร่วันนี้
วันนี้วันที่ยี่สิบห้าพฤษโอ้ยเมษายน
ยี่ สิบห้าพฤษภา เมษายน รายการช่วงเช้าวันนี้ที่อุบลราชธานีมือหนึ่งมือสองก็มาชมได้ที่ร้านนะอุปกรณ์เครื่องเสียงต่างๆไปเป็นตู้ sub bass แผ่นดินไหว ที ดี หนึ่ง ออเดอร์หกสิบสองนิ้วนะครับนี่นะครับ ออเดอร์หกสิบสองนิ้ว ออเดอร์หกสิบห้านิ้วนะครับนี่ทยอยส่งมอบลูกค้า ที่สั่งจองเข้ามาอุปกรณ์เครื่องเสียงต่างๆก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันกับโปรโมชั่นใหม่ๆ ที ดี หนึ่ง บี วี สิบแปด นิ้ว sub bass เทอร์โบ อุปกรณ์ต่างๆก็ฝากติดตามทุกโปรโมชั่นด้วยกันแล้วกันนะครับตู้คอลัมน์นี่ก็ขายดีคอลัมน์ ลูกค้าสั่งจองเยอะสำหรับตู้คอลัมน์นะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับเทอร์โบสิบห้านิ้ว ครับ จะได้เป็นคอลัมน์วันนี้เราจัดโปรโมชั่นคอลัมน์นะวันนี้ จัดโปรโมชั่นคอลัมน์ อุปกรณ์เครื่องเสียงต่างๆฝากติดตามทุกโปรโมชั่นด้วยกันแล้วกันนะโปรดีทีเด็ดโปรดีเมนูเด็ดโปรเดิมราคาเดิมที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิกซาวด์อัปเดตทุกวันอัปเดตทุกชั่วโมงนะครับ ลูกค้าได้เลือกชมเลือกสรรหากันอุปกรณ์เครื่องเสียงต่างๆ มาตินแผ่นดินไหว ลำโพงระบบสายต่างๆงาน packing ก็ทยอยส่งมอบ run แต่เช้านะวันนี้ ฝั่งนู้นก็เป็นแพ็คมือสองครับที่โซนห้านะครับ นี่ก็ packing สินค้ามือหนึ่งนะครับก็จะมี สี่คูณสี่ต่อ ในสตูดิโอก็กำลังลองระบบเสียงครับในสตูดิโอกำลังลองระบบเสียง นี่ก็กำลังเตรียมอุปกรณ์ครับ ชั้นสองนี่ก็เป็นอ่าโซนของผ้าม่านกำลังจัดโซนนะครับข้างบนยังไม่เสร็จกับโซนผ้าม่าน นี่ครับวันนี้ก็ packing มือสองครับฝั่งนี้ งาน packing ลำโพงมือสองอุปกรณ์ต่างๆอ่ะฝากด้วยกันแล้วกันครับมือหนึ่งมือสองที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิกซาวด์เซียงกงนะครับสินใจสนใจสั่งจองสินค้า พี เอส สิบสอง นิ้วอย่างนี้ บี วี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ บี วี สิบแปด นิ้วขอบเหล็กตะแกรงเหล็กไม้อัดแท้คุณภาพไม้อัด เอ เอ ไม้ดีทีเจ็ดชั้นนับไม้ดีทีเด็ดเจ็ดชั้น บี วี สิบแปด นิ้วเทอร์โบอย่างนี้ก็ฝากติดตามทุกโปรโมชั่นด้วยกันแล้วกันอัปเดตวันนี้นะครับวันที่อ่ายี่สิบ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยามเช้าที่อุบลราชธานีขอบคุณครับสวัสดีครับ